สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มปรับสมุดเงินฝาก 2 ล้าน หลังผ่านไป 1 ปีเห็นดอกเบี้ยแล้วพูดไม่ออก เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมา ได้มีสมาชิก TikTok Max BKK 888 โพสต์คลิปโชว์ดอกเบี้ยในรอบ 1 ปี หลังฝากเงินไป 2 ล้านบาท โดยระบุข้อความว่า ดอกเบี้ยเงินฝากมิถุนายนคำนวณเองละกันว่าได้ล้านละกี่บาท โดยในคลิปหลังจากเข้าไปปรับสมุดในเครื่องปรับสมุดอัตโนมัติ ซึ่งฝากเงินไว้ในบัญชี 2 ล้านบาทครบ 1 ปีจึงไปปรับสมุด เมื่อสมุดเด้งออกมาก็ปรากฏดอกเบี้ยให้เห็น โดยพบว่าได้เงิน 2 ล้านได้ดอกเบี้ยเพียง 3,773 บาท 42 สตางค์ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวไทย ขอบคุณครับ